สวัสดีครับ ผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรนะครับ ผมเปิดตัวเปิดใจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าผมจะเดินเส้นทางใหม่ในวงการการเมืองกับพรรครวมไทยสร้างชาติครับ หลายคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นรวมไทยสร้างชาติ เห็นเคนโดขับเคลื่อนเรื่องของคดีต่างๆ คดีใหญ่มากมายที่เกิดในประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น Forex 3D Magic Skin หรือว่าคดีแชร์ลูกโซ่ต่างๆ ผมทำมาอย่างต่อเนื่อง 10 ปีแล้วนะครับ เชื่อไหมครับว่าผมทำคนเดียว ผมทำอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายมากๆ แต่ผมก็ภูมิใจครับที่สามารถช่วยเหลือประชาชนมูลค่ามากกว่า 10,000 ล้านด้วยตัวของผมเอง ด้วยปากปากนี้ของผมนี่แหละครับ แต่วันนี้ผมเดินทางมาถึงจะบอกว่าทางตันก็ได้ ผมรู้สึกว่าการช่วยเหลือประชาชนของเคนโดเนี่ยทำต่อไม่ได้ ด้วยอิทธิพล ด้วยกระแสหรือว่าด้วยการฟ้องปิดปากหลาย ๆ อย่างที่ผมเจอ มันเป็นประเด็นที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนให้มากยิ่งขึ้นได้ วันนี้ผมมีโอกาสได้เจอท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ผมได้สื่อสารไปถึงท่านนะครับว่าผมนี่อยากช่วยประชาชน ผมอยากชนกับอิทธิพล ผมอยากชนกับคนที่ทำให้ประชาชนนั้นเดือดร้อน และผมก็เห็นท่านพีระพันธุ์นั้นชนให้ประชาชนมาโดยตลอด โดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับ ชนกับอิทธิพล ชนกับนายทุน เพื่อที่จะให้ประชาชนนั้นมีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือตรงกับใจของผมครับ ผมอยากได้หัวหน้าแบบนี้ ผมอยากได้คนแบบนี้แหละ ที่ทำเพื่อประชาชน โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน และก็ชน ชนแบบนี้เลยครับ ชนกับอิทธิพล ชนกับนายทุน ชนกับทุกสิ่งทุกอย่าง ประโยชน์เพื่อประชาชน แล้ววันนี้ผมเห็นการทำงานของพรรค เห็นการทำงานของท่าน แล้วผมรู้สึกว่านี่แหละคือพื้นที่ที่จะทำให้เคนโดได้ทำการเมืองอย่างสร้างสรรค์ และทำเพื่อประชาชนได้โดยแท้จริง